ตอนนี้ทีมงานเราก็กำลัง ขันน็อตตู้ลำโพงนะครับ ตู้ออเดอร์ 8 เปิดแฮงหลายครับ น็อตคาย น็อตเสียจักตัว
ตอนนี้ยังบ่ทันได้เห็นดอกที่มันเสียครับ
กำลังขันให้แน่นๆ ตึงๆ มือครับ หลวมมากเลยนะครับ ดูครับ คาย เอากาวยางมาแปะไว้บ่ดีวะ บ่แล้วปืนยางไหม ปืนกาวน่ะ ปืนกาวยิงใส่หัวมันไว้โลดนี่ สิดีอยู่เด้ แต่ว่ามันบ่ได้เอามาติล่ะ พุ่น มันคายออกเบิดเลย เอาปืนกาวมายิงหัวดีกว่า มันจั่งบ่คาย เอา กำลังทำการขันครับ คายเบิดสู่ตัว ถ้าน็อตคายมันเสียงมันก็บ่ออกครับ นี่หลวมเบิดเลยนี่ มัน เดี๋ยวปืนยางมายิงเลยครับ เอาปืนยางมาเตรียมหัวมันไว้ เออ นี่เลย เสียน็อตหนึ่งดอกหนึ่งนี่ หามาใส่เบิ่ง บ่มีบ่ เหี่ยมันก็สิเหี่ยอยู่นำหมู่นี่ล่ะ
ตัวนี้ขาดค่าครับ
ฮะ
ขาดค่าครับ
ขาดค่าแนวใด โอ้ ขาดค่าเลยพี่น้อง
ตัวนี้เปิดขาดเด้อครับ บ่แม่นขันขาด
หลุดเบิดเหรอ
หลุด อย่าเอาขันเด้อ
ของบ่หลุด
บ่แม่น ตัวอันสีแดงๆ ไว้ใส่ สีคือกันกับไขควงนี่
เดี๋ยวขาดค่ามันเอาออกได้อยู่ เดี๋ยวเอาคีมคีบหัวมันออก เอาคีมคีบหัวมันออกก็ได้อยู่ อ๋อ มือกลองเฮาก็มาแล้วครับ นี่
ผู้ถ่ายนี่ก็มือกลองคือกัน
บ่ตีเด้ กำลังขันครับ หลวมเบิดสู่ตัว ฝั่งนี้มีน็อตขาด น็อตบ่พอบ่ คือป๋า
เป็นหยังปกติแล้ว
ขาด น็อตขาดตัวหนึ่งที่สันนี่ ขาดมันก็เอาออกได้อยู่ดอก เพราะว่ามันขาดหัวน้อยหนึ่งครับ กำลังไล่ขันครับ น็อตตัวนี้ซื้อมาหลายอยู่ตัว มันอยู่ไส ในกล่องเครื่องมือบ่มีบ่ อาจารย์ปิ๊กก็กำลังแก้เสียงแหลมครับ ระวังมันไหลออกมาเด้ ใส่กลับทางครับ กำลังแก้เสียงแหลมครับนี่ ย่ำเบิดสู่ตู้ครับ เพราะว่ามันหลวม มันคาย แนวนี้เราเอากาวยางมาเตรียมไว้ดีกว่า เอาปืนยางนะ ปืนกาวมายิงหัวมันไว้ แม่นบ่หัวหน้า
มันหลุด
ฮะ
ไม่ มันหลุด
แม่นแล้ว มันจั่งบ่คายเด้ พอดีอยู่บ่กับดอกเก่า
พอดีครับ
อ่ะ ลงร่อง เอาหนวดกุ้งมีบ่ เฮาบัดจีแล้ว แล้วเฮาหนวดกุ้งฮัดได้โลดบ่ได้บ่ มึงบัดจีแล้วไปนี่ โอ้ย คือเป็นตาบ่อยู่ เอากาวมาเตรียมไว้เด้อ เตรียมหัวไว้ กาวยางอยู่ไส กาวยาง อยู่ในกล่องเครื่องมือ เอาใส่ นี่เบิ่งตัวนี้เด้อหัวหน้า อย่าให้มันจี้กันเด้นี่
บัดจีใหม่แล้ว
เอา กำลังทำการแก้ไขครับ นี่แหละครับ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แม่นบ่ป๋า
ครับผม
โหดเกิน โหดเกิน
ไว้เก่าเหลือเต็มเลย
เอา โอเคครับ คลิปนี้